ไหว้เจ้าที่สวีเดนจ้า ไม่มีอาหาร มีแต่เมนูมังสวิรัตินะคะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนเมื่อไหว้เมื่อวาน แต่วันเราไม่มีโอกาส เราก็เลยขอทำวันนี้นะคะ เราก็มีผลไม้นี่นะคะ มีกล้วย มีลูกสาลี่ แอปเปิ้ล และก็ส้ม สับปะรดค่ะ เราก็ทำตามที่เรามีนะคะ เราเป็นคนพุทธ แต่ว่าเราเป็นพุทธเชื้อสายจีน เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ อยู่เมืองนอกเราก็ทำได้ตามใจศรัทธาของเรานะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวย ขอให้เฮงเฮง ตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ ถูกหวยร้อยล้านตลอดไป ทำอะไรก็ให้ปังๆ ทุกๆ คนนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ